สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกรอบนะครับ ไม่ได้ลงคลิปนานเลยครับ เพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาช่วงนี้ วันนี้ก็ว่าจะไปดูคัน 2.5 นะครับ ก็เลยมีเวลาพอดีก็เลยถ่ายซะหน่อย ไอ้คัน 2.5 ตอนนี้ก็วางเครื่องไปแล้ว มีวางเครื่อง พวกสายไฟอะไรเงี้ยครับ พวกท่อน้ำมันก็เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตอนนี้กำลังเหมือนน่าจะประกอบภายในอยู่ครับ คอนโซลประกอบไปแล้ว ก็เหลือพวก คอนโซลประกอบไปแล้ว พรมก็วางลงไปแล้วนะครับ พวกภายใน เครื่องก็เรียบร้อยแล้ว ช่วงล่างเรียบร้อยแล้ว ก็เหลือน่าจะพวกยิบๆย่อยๆนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ก็พาไปดูกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างเนาะ ตอนนี้ก็ผมเพิ่งเลิกงานเนาะ ก็อยู่แถวพระราม3 ก็เดี๋ยวต้องไปแถวอู่สีเนาะ อู่สีก็อยู่แถวบางนานู่นนะครับ ก็เดี๋ยวเราต้องขึ้นทางด่วนกัน แต่รถน่าจะติดเนาะ เพราะวันนี้เป็นวันธรรมดา ทางด่วนบางนานี่รถคือติดมาก ติดสุดๆ นี่อย่างที่เห็น นี่รอไฟแดงนะเนี่ย เอ้ยไม่ใช่รอไฟแดงรอไฟแดงด้วย ขึ้นทางด่วนข้างหน้านะครับ รถเยอะมาก ก็ที่หายไปก็มีอัปเดตก็คือมี ประกอบเครื่องนะครับ ที่มันรอนานก็คือประกอบเครื่องนาน เพราะว่าไม่ค่อยได้มีเวลาเนาะ แล้วมันก็ รายละเอียดมันจุกจิกเยอะแยะเนาะ เครื่อง ก็มี พ่นสีเสื้อใหม่ แล้วก็พวกประเก็นนะครับ แล้วก็ทำความสะอาดอะไรเงี้ยให้มันดูใหม่ครับ ก็เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดู พอเครื่องเสร็จก็ ไอตอนทำประกอบเครื่องก็คือแบบไม่ได้ถ่ายเลยครับ เพราะว่า ทำตอนคืนเนาะ แล้วแสงมันไม่ค่อยได้ก็เลยไม่ได้ถ่ายเลย แล้วก็รีบด้วยครับ มันก็เลยไม่ได้มีเวลาถ่าย ก็พอประกอบเครื่องเสร็จก็ส่งไปให้เขาวางเครื่องเนาะ เพราะว่าเราก็ไม่มีเวลาวาง ตอนนี้คือรถก็คือวางเครื่องแล้ว แล้วก็พวกสายไฟอะไรก็เรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็พวกท่อน้ำมันท่อไฮดรอลิกท่ออะไรต่างๆนี่เนาะ ก็เขาก็ประกอบเข้าที่แล้ว ตอนนี้ก็เหมือนจะประกอบเขาจะประกอบภายในอยู่นะครับ พี่ชื่ออะไรพี่เก่งน่าจะประกอบภายในอยู่ วางพรมแล้วคอนโซลใส่แล้ว เห็นรูปล่าสุดนะ แต่ไม่รู้ว่าเบาะใส่หรือยังนะ พวกแผงประตูน่าจะยัง ก็เดี๋ยววันนี้ก็ไปดูกันพร้อมๆกันเนาะว่าเป็นไงบ้าง ก็เดี๋ยวขอขับรถก่อนเนาะไปเจอกันที่นู่นเลยนะครับ
2,000 years later.
แต่ตอนนี้ก็ผ่านมาประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ เราก็ยังไปไม่ถึงไหนกัน รถติดเวอร์ ดู จากข้างหลัง ข้างหน้านี่คือติดไปนู้น ก็ธรรมดานะของทางด่วนบางนา ใครมาเส้นนี้บ่อยๆตอนเย็นก็น่าจะรู้กันนะว่าแบบ ไปคนละนิดคนละหน่อย แต่มันจะติดแค่แบบช่วงตรงนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวถ้าเลยไปอีกสัก เหมือนเลยตรง ลงท่าเรือมันก็จะเริ่มไม่ติดแล้วเนาะ มันก็จะไปติดอีกทีตรงแถวหน้าเมกะ แล้วก็เลยตรงหน้าเชียงกงอาจจะติด เชียงกงนี่คือติดตรงกลับรถเลย มันจะออกันอยู่ตรงนั้นเนี่ยตรงนี้ก็คือติดดูจากขวามือเนาะ เห็นแล้วท้อใจ แล้วดูรถ เห็นจากแสงไฟไหมเดี๋ยวซูมให้ดู โอ้โห เราก็ นั่งรถวนกันไปนะครับ ตอนนี้อยากขับ190e แล้ว แต่ ใกล้แล้วแหละ เหลือจุกจิกจุกจิกนิดหน่อย เพราะแบบไล่รายละเอียดอะครับ ก็น่าจะได้ขับแล้ว ขับซ้ายด้วยคราวนี้หนักกว่าเดิมอีก ไม่รู้จะขับได้ไหมขับซ้ายด้วย โอเคครับ ตอนนี้เราก็ถึงที่อู่สีนะครับ ก็รถก็อยู่นี่หมุนให้ดู วิ่ง อยู่ข้างบนนู่นเลย เดี๋ยวลงมาให้ ก็หลักๆที่เห็นก็คือมีช่วงล่างนะใส่หมดแล้ว เดี๋ยวเปิดไฟก่อนดีกว่า ไฟเปิดตรงไหน นี่ก็มีพวกช่วงล่างนะครับ แล้วก็พวกท่อไฮดรอลิกอะไรต่างๆก็ ประกอบเข้าไปแล้ว นี่ไฟหน้าก็สั่งเลนมาเปลี่ยนใหม่ เงาโพด <laughs> อันนี้ยังห้อยอยู่เลยไม่ได้ใส่ เครื่องแล้วก็ใส่เข้าไปแล้วเรียบร้อย พวกเกียร์อะไรอย่างเงี้ยก็ใส่แล้วเหลือพวกท่อไม่ได้ใส่ เบอร์จัด พวกช่วงล่างก็ประกอบไปบางส่วนแล้วนะครับ ข้างหน้าก็เปลี่ยนใหม่หมดแล้วครบแล้ว นี่เขาเดินท่อนี้กันอยู่ พวกท่อน้ำมันเบรกท่อไฮดรอลิกเนาะ ข้างล่างก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเอาลงมาให้ดู ใช้ไงวะรุ่นเนี้ย ก็เครื่องก็ วางไปแล้วเรียบร้อย นี่ที่ผมเพิ่งประกอบเสร็จก็เลยมาวางเลย ประมาณนี้ แผงพวกกาบบางส่วนคอนโซลใส่แล้วนิดนึงนะครับมองไม่เห็น มีเสาวีใส่แล้ว คอนโซลใส่แล้ว เหลือพวกเบาะแผงประตูนะยังไม่ได้ใส่ หลังคาก็ใส่แล้วประมาณนี้ ก็เหลืออีก ถือว่าเยอะอยู่นะเพราะว่ามันต้องใช้เวลาหน่อย ใช้เยอะ อีกเยอะครับ
The next day.
โอเคครับ ตอนนี้ก็ถึงอู่สีนะครับ ก็ต้องขออภัยเรื่องเสียงนิดนึงนะครับ เพราะว่ามาแล้วฝนตกพอดี ก็จากคราวที่แล้วนะครับ ที่ยังไม่ได้มีกันชน คือคราวที่แล้วไม่มีอะไรเลย ตอนนี้ ประกอบเกือบจะครบแล้ว มีกันชนไฟ พวกลิ้นหน้าคิ้ว พวกกาบนะครับ ก็ได้ใส่ไปแล้วเรียบร้อย เหลือแต่พวก คิ้วหลังยังไม่ได้ใส่ แล้วก็กันชนหลังอะไรเงี้ยครับ ก็ประมาณ 80% แล้ว ส่วนภายในก็ประกอบไปแล้วเรียบร้อยนะครับ มี ใช่ครับ มืดนิดนึงนะ ก็มี คอนเพิ่มแสงให้ มีพวกคอนโซล เบาะ พรมอะไรก็ใส่แล้ว กาบอะไรงี้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ข้างหลังก็ใส่เบาะไปแล้ว แต่ เบาะนั่งยังไม่ได้ใส่เนาะ ใส่แต่พนักพิง พวกนี้ก็ฝ้าหลังคาก็ซ่อมแล้วก็ประกอบไปแล้วครับ ภายในก็ประมาณนี้เนาะ แผงประตูก็ใส่ไปแล้วเหลือแผงประตูหน้าซ้ายที่ยังไม่ได้ใส่ เดี๋ยวเปิดเครื่องให้ดู อ้าวอยู่ฝั่งนู้น ถ้าเป็นขับขวา ที่เปิดฝาโปรงอยู่ฝั่งนู้น ถ้าเป็นขับซ้ายมันก็อยู่ฝั่งเดิมครับ <laughs> งงไหม มันไม่เปลี่ยนให้ นี่ขับซ้าย ฝั่งนี้ใส่ครบแล้ว ฝั่งนี้ก็จะมีคิ้ว หลังใส่แล้ว พวกกาบสเกิร์ตเนาะ แล้วก็ คิ้วนะ อันนี้ก็ขัดไปอยู่ เดี๋ยวต้องรอขัดเงาอีกรอบ พระเอกของงานนี้นะครับ เครื่อง 2.5 16 วาล์ว ก็ จาก ไอ้คราวที่แล้วก็คือยังไม่ได้ประกอบอะไรเลยเนาะ คราวนี้ก็ น่าจะครบแล้ว พวกสายไฟชิ้นส่วนต่างๆนะครับ อุปกรณ์นะ น่าจะสัก 90% แหละ ตรงสายไฟฟิว เหลือแต่ไอ้ชิ้น แผงจิ้งหรีดที่ยังไม่ได้ใส่เนาะ พวกสายไฟ ท่ออะไรก็น่าจะครบแล้วครับ เหลือแบตที่ยังไม่ได้ใส่เนาะ แบตจะอยู่ตรงนี้ แล้วเหลือพวกผ้าหลังคาเอ้ยไม่ใช่ผ้าหลังคา เขาเรียกว่าอะไรผ้าฝากระโปรงเนาะที่ยังไม่ได้เหลือพวกผ้าฝากระโปรง ภาพรวม ก็ประมาณนี้นะครับ พอทำเสร็จแล้วแบบสวยอะ โดยเฉพาะกันชนหน้า ชอบที่ curve มันเนาะ เห็นไหม curve พวกชุดโปร่ง ไฟหน้านี้ก็ เบิกเลนส์ใหม่ เลยใส่ นี่คู่กัน เหลือมันจะมีพลาสติกชิ้นดำนะครับที่ยังไม่ได้ใส่ตรงนี้ มันจะเป็นชิ้นดำตรงนี้อีกอันหนึ่ง จริงๆอ่ะถ้า 2.5 มันจะไม่มีลิ้นอันนี้นะ อันนี้ลิ้นอันนี้จริงๆมันเป็นของ Evo 1 ก็เอามาใส่ มันจะได้ดู มีอะไรหน่อย แต่มันต้อง ตรงนี้มันจะดูแปลกๆนิดนึง เพราะมันเป็นของ Evo 1 ถ้าของ Evo 1อ่ะมันจะพอดีกันเลย แต่นี้มันเป็นคิ้ว 2.5 ไง มันก็เลย ข้างๆนี้มันเลยดูแปลกๆ แต่ไม่เป็นไรครับเพื่อความสวยจากด้านหน้าจะเหลือแค่ ก็ชุด body part ด้านหลัง แล้วก็สปอยเลอร์แล้วก็ประกอบภายในนิดนึงครับแล้วก็น่าจะเสร็จแล้วเรียบร้อยดีแล้วก็เก็บรายละเอียดอีกนิดหน่อย
Evidence of artifact of a higher dimension
ใกล้ได้ซิ่งแล้ว
consciously perceived.
น่าจะปีนี้แหละได้ขับ
Trying to get a grip, but still I'm changing with a quick click. Mentally insane, having visions of a bloody bitch. Down with me, go your chick a lick.
โอเคครับวันนี้ก็ให้ดูความคืบหน้าประมาณเท่านี้นะครับก็ ประมาณรวมได้ก็สัก 90% แล้วครับก็เหลืออีกนิดหน่อยเนาะก็น่าจะได้ขับไปแล้วครับ ก็ อันนี้ก็ถือว่า มาไกลจากคลิปที่แล้วเนาะเพราะว่าคลิปที่แล้วมาคือแบบเป็นโค้งๆโล่งๆไม่มีอะไรเลย อันนี้ก็ จากคลิปที่แล้วเนาะก็ยังแค่มีวางอุปกรณ์รอบๆข้างของเครื่องยนต์เนาะ ส่วนรอบนี้มาก็เต็มเลยจะเสร็จแล้วประมาณ 90% ที่แล้วมานี่เครื่องยังไม่ได้หย่อนเลยนะครับคราวที่แล้วแล้วก็กระจกก็ยังไม่ได้ใส่ พวกประตูกาบกันชนอะไรอย่างนี้คือยังไม่ได้ใส่นะเดี๋ยวขึ้นภาพให้ดู แต่พอมาคราวนี้ก็วางระบบอะไรเรียบร้อยเครื่องวางแล้ว พวก part กันชนหน้าแล้วก็พวกกาบข้างเนาะสเกิร์ต ลิ้น โอ้เยอะนะแผงประตูภายในพรมรอบนี้ก็คือโดดจากคราวที่แล้วเลยเพราะว่าไม่ได้มานานนะครับมาเรื่อยๆแหละครับแต่แบบไม่ได้ถ่ายคลิปเนาะ เพราะว่าไม่อู่เขาปิดเร็วไงก็เลยถ่ายไม่ทันนะครับรอบนี้ก็มาอัปเดตให้ดูประมาณเท่านี้เนาะแล้วก็ ไอ้คัน Evo นะครับก็ยังอยู่ข้างบนเลยครับยังไม่ได้ทำอะไรต่อเลยก็อยู่สภาพคืออยู่ก็คือสภาพคือก็ใส่ part ไว้เรียบร้อยก่อนลอง part ไว้นะครับคัน Evo 1เนาะอีกคันหนึ่งที่เป็นคันดำครับ ก็เดี๋ยวรอคันนี้เสร็จก่อนแล้วก็คันนั้นค่อยเอาไปวางเครื่องกันต่อเดี๋ยวให้คันนี้เสร็จเรียบร้อยดีก่อนนะครับแล้วก็ค่อยเอาคันนั้นไปวางเครื่องคันนั้นก็จะวางเป็นเครื่อง113 Supercharge เนาะแล้วก็เป็นเกียร์ธรรมดาน่าจะอีกนานครับคัน Evo 1เพราะว่ามันต้องแปลงเยอะเนาะก็คันนี้ก็ใกล้แล้วครับเดี๋ยวใกล้ได้สตาร์ทแล้ว อาจจะไม่ได้สตาร์ทที่นี่อาจจะสไลด์ไปอีกหนึ่งอาจจะสไลด์ไปอีกอู่หนึ่งนะครับให้เขาจูนหรือว่าดูสตาร์ทอะไรให้นะครับนะไม่ก็อาจจะสตาร์ทที่นี่เลยก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีครับ ก็วันนี้ก็ประมาณเท่านี้ครับก็เดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วหรือว่า มีอะไรเพิ่มเติมก็เดี๋ยวจะมาถ่ายอัปเดตให้ดูใหม่นะครับวันนี้ก็ประมาณเท่านี้ครับ แล้วก็ขอบคุณที่ติดตามนะครับก็ ใครยังไม่ได้กด Subscribe นะครับกดให้ผมด้วยครับ จะได้1,000 sub สักทีนะครับนานแล้ว
ก็ฝากติดตามเพจใน Facebook ให้ด้วยนะครับ ลิงก์อยู่ด้านล่าง description เลยครับ แล้วก็ฝากแบรนด์เสื้อผมด้วยเนาะ ลิงก์อยู่ข้างล่าง แล้วก็ใครสนใจอะไหล่ตัวไหนก็สั่งได้นะครับ ที่ร้านเรานะครับ ก็เดี๋ยวให้ลิงก์ไว้ข้างล่างครับ มีอะไหล่เบนซ์ใหม่เก่าของแต่งอะไรทุกรุ่นเลยครับ สอบถามมากันได้ครับ